เกมการเมืองไทยที่กำลังมีการแข่งขันช่วงชิงกันอย่างเข้มข้นและดุเดือดก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไป บางมุมมองเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักการเมืองที่สะท้อนภาพให้ประชาชนเห็นได้อย่างชัดเจนนั้นก็มีไม่น้อย อำนาจทางการเงินที่นำมาใช้ในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนั้นออกมาในหลากหลายรูปแบบหลากหลายมิติ การสร้างฐานเสียงก่อนที่จะมีการเลือกตั้งระดับชาติเริ่มต้นฐานเสียงจากผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตสอบตนายกอบจสอบจ ตามลำดับอำนาจทางการเงินย่อมได้เปรียบบนเวทีการแข่งขันอย่างแน่นอนครับเริ่มที่หลักพันถึงหลักหมื่นต่อหัว จึงตั้งคำถามต่อไปว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ประชาชนยอมซื้อสิทธิ์ขายเสียงแน่นอนครับความยากจนเงินมากาให้หมด จุดอ่อนของประชาชนในบริบท การได้เงินมาแบบง่ายๆขณะที่เพื่อนบ้านทุกคนได้กันหมดตนก็ควรจะได้ด้วย แม้แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐก็หูหนวกตาบอดตามกันไปหมด ตามที่อารัมภบทมาเบื้องต้นนั้นทำให้เรามองเห็นอนาคตของประเทศไทยว่าจะเดินต่อไปอย่างไร ลองมานึกถึงเดิมพันอนาคตของประเทศไทยก็คือการแข่งขันระหว่างพรรคการเมืองสีขาวกับพรรคการเมืองสีเทา พรรคการเมืองสีขาวอาจจะมีต้นทุนต่ำอาจจะเสียเปรียบในเวทีการเลือกตั้งการช่วงชิงอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลอาจจะเสียเปรียบอย่างแน่นอน ส่วนพรรคการเมืองสีเทาแน่นอนเป็นพรรคการเมืองที่มีอำนาจทางการเงินสูงจะได้เปรียบในเวทีการเลือกตั้งเวทีการช่วงชิงให้ได้มาซึ่งอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลอาจจะมาอย่างแน่นอน ในวันที่ประชาชนทุกข์ยากลำบากไม่ว่าวิกฤตน้ำท่วมปัญหาสินค้าเกษตรตกต่ำ การได้รับการปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างไม่เป็นธรรม ก็มักจะกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าเข็ดแล้วไม่เอาแล้วกับนักการเมืองเหล่านี้ ท้ายที่สุดเมื่อถึงวันเลือกตั้งกลับลืมไปหมดเพราะอำนาจทางการเงินมาบดบัง นี่แหละที่เรียกว่ามีเงินซื้อได้ทุกอย่าง การได้เปรียบเสียเปรียบบนเวทีการเลือกตั้งครั้งต่อไปจึงไม่ใช่ผลงานของนักการเมืองแต่เป็นเรื่องของอำนาจทางการเงินที่จะมาซื้อสิทธิ์ขายเสียงต่างหาก เป็นเกมการช่วงชิงให้ได้มาซึ่งอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลมิใช่หรือ ก็เราคือประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศยื่นดาบให้นักการเมืองมิใช่หรือแล้วจะมาโอดครวญเรียกร้องอะไรอีก หากกล่าวโดยสรุปแล้วการเลือกตั้งครั้งต่อไปคือเกมการช่วงชิงให้ได้มาซึ่งอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาล เพื่อบริหารประเทศไทยนั้น ก็คืออนาคตของประเทศไทยว่าจะเดินต่อไปอย่างไรนั้นมาดูต่อไปนี้ครับ พรรคการเมืองสีขาวชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไป อนาคตของประเทศไทยก็อาจจะสว่างสดใสขึ้นได้บ้าง แต่หากพรรคการเมืองสีเทาชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไป อนาคตของประเทศไทยก็กลายเป็นสีดำไปทั้งหมด อนาคตก็มืดมน หากพรรคการเมืองที่พยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญมีนโยบายล้มล้างสถาบันของชาติ อนาคตของประเทศไทยจะไปต่ออย่างไรนั้นลองนึกภาพเอาเองครับ หากวันนั้นประชาชนเริ่มตาสว่างและไร้ทางออกจะทำอย่างไร ก็อาจสายเกินไป วงจรอุบาทก็อาจจะกลับมาอีกครั้ง นั้นก็คือการปฏิวัติรัฐประหารก็อาจเกิดขึ้นได้อย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น เพื่อเป็นการ set zero อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ ประเทศไทยอาจเรียกได้ว่าก้าวถอยหลังอีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะน้ำมือของเราชาวไทยทำกันเอง มิใช่หรือ